สถานีรถไฟศาลาธรรมสพน์นะครับผม
ที่สถานีศาลาธรรมสพน์ที่สถานีศาลาธรรมสพน์สถานีของผมจะจากขบวนรถนี้ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านเป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถที่สองห้าสี่ต้นทาง
สำหรับสถานีศาลาธรรมสพน์นะครับก็อยู่ใน แขวงศาลาธรรมสพน์เขตทวีวัฒนากรุงเทพนะครับผม บรรยากาศรอบๆสถานีเนี่ยก็จะมีความเหมือนกับเป็นชนบทหรือว่าเป็นชานเมืองกรุงเทพนะนี่นะครับผม ก็มีต้นไม้ร่มรื่นสวยงามนะบรรยากาศดีครับเนี่ย มีมีบ้านเรือนของบุคคลอยู่ห่างๆนะครับผม สำหรับตอนนี้นะผมก็อยู่บนขบวนรถธรรมดาสองห้าสี่หลังสวนธนบุรีก็ จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะผมเข้าธนบุรีนะ สำหรับ สถานีต่อไปนะครับก็คือ อ่าที่หยุดรถพุทธมณฑลสายสอง นะฮะ แล้วก็บ้านฉิมพลีนะครับตลิ่งชัน ก็ให้ดูบรรยากาศในช่วงเย็นๆกันนะครับ มีแสงแดดอ่อนๆนะแล้วก็นี่ฮะบรรยากาศต้นมต้นไม้ สวยงามนะบรรยากาศชานเมือง